เข้าใหม่ไมล์40,000นะครับกับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 2019 คันนี้ไมล์เพียง 40,000 เท่านั้นนะครับเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติมีการเข้าศูนย์ทุกระยะด้วยนะครับ ท้ายเดิมนะครับไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมโลโก้ทุกตัวอักษรอยู่ครบคันนี้พิเศษหน่อยนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งหมด2จุดนะครับเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาจากศูนย์ให้นะครับ กุญแจสำรองนะครับมีให้ครบ2ดอกเลยนะครับเบาะหนังนะครับเป็นสีครีมตัดกับสีน้ำตาลนะครับเบาะสภาพตึงๆแน่นๆอันนี้ภายในยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้สปานะครับยังสวยขนาดนี้เลยเดี๋ยวปรับสภาพสปาแล้วรับรองสวยขึ้นแน่นอนครับ ซอกหรือประตูเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ โฉมนี้นะครับด้านท้ายนะครับเบาะแถว2นะครับมีแอร์ให้แล้วนะครับผมคนนั่งแถว2ไม่ต้องกลัวร้อนอีกต่อไปนะครับผมใครสนใจคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับผมผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับกับราคาเพียง 529,000 บาทสนใจคลิปนี้ดูให้จบเดี๋ยวผมพาชมอย่างละเอียดแบบ 360 องศาเลยครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยอัลติสมือสองนะครับวันนี้ผมก็มีรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับเป็นตัว Altis 1.6 รุ่น G นะครับปี 2019 คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเข้ามาประวัติเข้าศูนย์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็พิเศษคันนี้ไมล์เพียง7ขอแบบไมล์เพียง 40,000 โลเท่านั้นนะครับการใช้งานเพียง 40,000 โลนะครับแล้วก็ กุญแจสำรองมีให้ครบเลยนะครับสำหรับ Altis คันนี้นะครับผม สำหรับราคานะครับเปิดอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายละเอียดตัวรถนะครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ดูกันที่ตัวชุดไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับใสๆมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นนะครับเม็ดกลมๆตรงนี้นะครับผมนะครับไฟด้านหน้านะครับสวยมากๆนะครับมีเส้นขีดแบบนี้เป็นแบบ LED Light Guide นะครับ ด้านหน้ากระจังหน้านะครับก็จะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับต้องแจ้งให้ทราบก่อนคันนี้รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับแต่ว่าโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับผม นะครับไฟหน้าใสๆกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ผิวพรรณเหลี่ยมสันที่ฝากระโปรงคมๆสวยๆนะครับ ริ้วรอยที่แทบไม่มีนะครับผมฝากระโปรงได้เดิมนะครับไม่มีเคยโดนถอดโดนเปลี่ยนนะครับผมการันตีนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อมาแน่นอนนะครับคันนี้ได้รถสวยเกรด A ไปแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ยังคงเป็นล้อเดิมจากทางโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบ16นะครับรัดด้วยตัวยางบิตโตนยางบิตโตนได้เป็นยางปี 2022 นะครับสภาพดอกยางนะครับยังลึกๆเหลือๆนะครับภายในซุ้มล้อนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอาจจะมีฝุ่นสิ่งสกปรกไปบ้างนะเพราะว่ารถเข้าใหม่คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยเดี๋ยวเราไปเก็บงานเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับผม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้านะครับมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับมาดูผิวพรรณด้านข้างนะครับแบบเต็มๆนะครับผิวพรรณบางเดิมนะครับนี่ไม่มีกักสีมาแน่นอนนะครับหรือว่าเล่มชำรุดสูญหายนะครับของเราคัดเก็บมาให้แล้วนะครับ กระจกนะครับผมเช็คแล้วนะครับเป็นกระจกเดิมของทางโตโยต้ารอบคันเลยนะครับ มาเข้าไปรับชมรายละเอียดภายในกันเลยนะครับ สำหรับภายในนะครับ จะตกแต่งด้วยสีครีมนะครับ ที่ตัดกับสีดำนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเช็คให้ดูเลยครับรายละเอียดตัวรถว่าคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ ดูที่ตะเข็บเม็ดอาร์ตตรงประตูนะครับ อยู่ครบสวยงาม นะครับ ประตูเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขัน ตรงนี้ก็จะมีที่วางนะครับ ที่วางแขนเป็นวัสดุบุนุ่มสีน้ำตาลเข้ม กระจกได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับ ซอกหลืบเดิมๆแบบนี้นะครับ หัวน็อต คมๆนะครับ ไม่มีขยับ คอนโซลด้านหน้าก็ตกแต่งนะครับ ด้วยสีดำที่ตัดมากับสีครีมอ่อนๆนะครับ ภายในก็จะปลอดโปร่งนะครับ นั่งสบายนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction รับสายวางสายได้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ไม่มีลอกไม่มีร่อน เครื่องเสียงได้เดิมโรงงานนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ AUX แล้วก็FM ได้นะครับผม ถัดมามาดูในส่วนของตัว Air เป็นแบบ แสดงอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ปรับออโต้ได้ นะครับ ตัวเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT สามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ แล้วก็แดชบอร์ดด้านบนนะครับ สีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ ดูรายละเอียดตัวรถ นะถือว่าคันนี้ใช้งานน้อยนะครับ เนี่ยสวยๆเลยนะครับ ไมล์เพียง 40,000กว่าโลเท่านั้นนะครับ เบาะหนังเป็นแบบ bucket seat นะครับ เป็นสีน้ำตาลตัดกับสีครีมนะครับ สภาพเบาะสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเอาเบาะไปสปากันอีกทีนึงนะครับ คันนี้กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยทั้ง2ดอกนะครับผม รายละเอียดตัวรถสวยเลยคันนี้นะครับ รับรองคันนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทนะครับ น็อตตรงประตูฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขัน จุดสติกเกอร์ต่างๆ ยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยพ่นสีนะครับเนี่ยครับดูรายละเอียดตัวรถ ให้ดูทุกจุดนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ เหมือนพาทุกคนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะครับเผื่อพี่ๆคนไหนที่สนใจ อยากได้รถคันนี้ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ เนี่ยครับประตูได้เดิมนะครับรายละเอียดนะครับ ให้ดูเลยไม่มีกั๊กนะครับผม คันนี้รถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับซอกหรือประตูเดิมๆมีแอร์แถว2ให้แล้วนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ เบาะแถว2ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เบาะก็สภาพสมบูรณ์นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังสภาพตึงๆแน่นๆเลย เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ได้ไปก็ใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ กับเลขไมล์การใช้งานเพียง 40,000 เป็นรถที่หมดสัญญาเช่าเข้ามานะครับ แล้วก็ประวัติมีการเช็คศูนย์ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้2จุดนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าตัว Altis 1.6G รุ่นนี้นะครับ จะไม่ได้มีเซ็นเซอร์มาให้จากโรงงานอันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้จากศูนย์นะครับ ท้ายเดิมนะครับ ไฟเบรกสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าว นะครับ โลโก้ทุกตัวอักษรนะครับ อยู่ครบไม่มีหลุดไม่มีร่อน สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้นะครับ ไฟเบรกรุ่นที่ 3 ก็มีมาให้นะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับ กระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้า มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันต่อนะครับ ต้องขออภัยก่อนเลยครับ อาจจะรกๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากอย่างที่แจ้งไปรถคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ พวกแผ่นยางพวกนี้เขาเอามาเก็บไว้ตรงนี้กันก่อนนะครับ มาดูรายละเอียดด้านในนะครับ นะครับดูที่โครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบไม่มีรอยสนิมใดๆ นะรายละเอียดคือเดิมๆหมดเลยนะครับ แล้วก็จุด เม็ดอาร์ตนะครับตรงรางน้ำฝั่งนี้เรียงตัวครบนะครับ เช็คเพื่อที่จะให้ดูแล้วก็ให้แน่ใจว่าด้านท้ายไม่มีโดนมานะครับแล้วก็ น็อตฝาท้ายนะครับคมๆแบบนี้นะครับฝาท้ายไม่มีโดนแกะ นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับของเราคัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับซื้อรถมือสองซื้อให้สบายใจซื้อที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้กล้องซูมนิดนึงนะครับนี่ครับหัวน็อตคมๆนะฮะสนใจคันนี้ติดต่อทักหาผมนะครับ 0831318826 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ สภาพสวยครบทุกจุดนะครับ ไมล์เพียง 40,000 เท่านั้นนะครับรับรองคันนี้อยู่ไม่นานนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามานะครับถ้าหากสนใจแล้วก็เจาะจงที่จะเป็นคันนี้นะครับ เรื่องระบบความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัวนี้มีดิสเบรกให้4ล้อแล้วก็แอร์แบ็กทั้งหมด7ใบนะครับ ภายในก็สภาพสวยสมบูรณ์ เม็ดอาร์ตอยู่ครบ คือสภาพถือว่าสวยมากนะครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเดี๋ยวเราปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับรับรองสวยขึ้นแน่นอนนะครับดูรายละเอียดนะครับหัวน็อตคมๆแบบนี้ นะครับหลายๆคนนะครับถ้าได้ติดตามช่องผมนะครับผมจะมีรีวิวทั้งรถที่เข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพแล้วก็ปรับสภาพแล้วนะครับมันก็จะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าผมกล้าถ่ายให้ดูได้เลยนะว่ารถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพของเราก็สวยนะครับเกรด A แน่นอนนะครับ นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบ นะครับมีวัสดุบุนุ่มตรงนี้นะครับวางแขนทั้งสองฝั่ง นะครับซอกหลืบเดิมๆหัวน็อตคมๆไม่มีแกะไม่มีขยับ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับเนี่ย รถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพแต่ว่าภายในถือว่าสวยเลย น็อตประตูฝั่งนี้ก็คมๆสวยๆ เนี่ยครับจุดสำคัญตัวรถแผ่นเพจนะครับปี19แท้นะครับนี่ปี19แท้พวกเลขเครื่องเลขเชสซีก็สามารถตรวจสอบนี้ได้เลยนะครับ น็อตคมๆกริบๆแบบนี้ไม่มีขยับนะฮะ ถัดมาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ นะครับภายในห้องเครื่องนะครับเดิมๆเลยนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับให้ดูสภาพดิบๆกันก่อนเลยนะครับผมเครื่องยนต์เป็นเบนซินขนาด 1.6 ลิตรนะครับไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมานะครับ น็อตต่างๆตรงเครื่องยนต์นะครับคมๆแบบนี้ไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกขยับนะครับปะเก็นยางต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ พวกจุด mark สีแต้มสีอยู่ครบนะครับส่วนของเหลวต่างๆเดี๋ยวเราดูแลก่อนปล่อยอีกทีนึงนะฮะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คฝั่งนี้เรียงตัวครบสวยงามนะครับผม ปั๊มต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับแล้วก็ จุดน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะครับ เลเบลตัวรถนะครับอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสติกเกอร์มก.หรือว่าสติกเกอร์ข้อควรคำเตือนต่างๆนะครับอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ นะฮะเนี่ยครับพวกรูกลมๆตัวเนี้ยเนี่ยคือคมๆนะครับเพราะว่าถ้ารถที่โดนมานะครับเวลาเป่ามันจะไม่คมแบบนี้นะครับนี่จุด ปั๊มโตโยต้านะครับที่ฝากระโปรงอยู่ครบถ้วนนะครับ น็อตไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ให้ดูรายละเอียดตัวรถนะครับ ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คฝั่งนี้เรียงตัวครบสวยงาม คานฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายไม่มีขยับนะครับ รูกลมคมกริบแล้วก็น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะ เดี๋ยวครับมาดูรายละเอียดนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ให้ดูรายละเอียดนะครับ ชัดเจนเหมือนกัน นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ กับไมล์40,000 โลนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6G นะครับ ปี 2019 นะครับ มาในราคาเพียง 529,000 คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 9,000 บาทนะครับผม 84 งวดตลอดอายุสัญญาได้เลยนะครับ สนใจรีบติดต่อทักแชท 0831318826 ได้เลยนะครับ วันนี้ผมพลอยเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ